ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธออยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไปอยากจะไม่มัวมาอะไรแต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริงแต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่งสู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดคนที่เคยอยู่เคียงกายโอบคำลำลาเกือบทำใจเธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ถึงน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ถึงน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ จบแล้วค่ะ